รูปหลวงพ่อสด วัดปากน้ำ
เช่าวัตถุมงคลได้ที่ Facebook วัตถุมงคลรวย100ล้าน
รูปหลวงพ่อสด วัดปากน้ำสำหรับหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเนี่ยท่านก็เป็นพระเกจิที่เก่งนะครับ หลวงพ่อสดเนี่ยเป็นพระที่มีวิชาอาคมค่อนข้างสูง ดังนั้นพุทธคุณเนี่ยก็มากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ดูดทรัพย์ เรียกทรัพย์ เรียกโชค เรียกลาภนะครับ แคล้วคลาด มีเมตตามหานิยม ทำมาค้าขึ้นนะครับ คนในเขตภาษีเจริญเนี่ยรู้จักหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเป็นอย่างดี เพราะว่าหากใครได้บูชาหลวงพ่อสดเนี่ยก็มักจะ มีกิจการการค้าการขายที่ค่อนข้างที่จะดีนะครับ ผมเห็นหลายบ้านในเขตภาษีเจริญเนี่ยจะนับถือหลวงพ่อสดวัดปากน้ำมาก เพราะว่าท่านเนี่ยเป็นพระเกจิที่ทรงอภิญญาแล้วก็ทรงวิชาค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วท่านเนี่ยก็เป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ มีหลายๆคนที่บูชาหลวงพ่อสดแล้วเนี่ยบอกว่าชีวิตดีขึ้นทันตาบอกว่าค้าขายดีทำมาหากินค่อนข้างที่จะคล่องนะครับ ดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นล็อกเก็ตรูปหลวงพ่อสดนะครับ ใครได้บูชาไปเนี่ยรับรองชีวิตดีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับเรื่องราวของท่านหลวงพ่อสดวัดปากน้ำเนี่ยท่านก็เป็นพระสายกรรมฐานอีกองค์หนึ่งที่เก่งมากๆนะครับ ก็เป็นต้นตำรับของหลายๆวิชาหลายๆสำนักของพระอาจารย์ดังๆในปัจจุบันนี้นะครับ เพราะว่าหลวงพ่อสดเนี่ยท่านเป็นพระที่สอนมาหลาย ต่อหลายรุ่นนะครับ ก็รู้จักกันหลายคนแล้วนะครับ สำหรับวิธีบูชาล็อกเก็ตหลวงพ่อสดเนี่ยก็ง่ายนิดเดียวนะครับ ให้ท่องนะโม3จบครับ และสวดคาถาสัมมาอรหังนะครับ สัมมาอรหัง สัมมาอรหัง สวดไปเรื่อยๆนะครับ คาถานี้เนี่ยหลวงพ่อสดท่านคิดค้นขึ้นมานะครับ เป็นคาถาที่มีความศักดิ์สิทธิ์ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยหากใครได้สวดทุกวันเนี่ยอย่างน้อยสักวันละ108จบเนี่ยรับรองเลยว่าชีวิตดีอย่างแน่นอนนะครับสำหรับหลวงพ่อสดเนี่ย ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าหลวงพ่อสดเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ แล้วก็มีลูกศิษย์ลูกหามากมายนะครับ จาก ทั้งทั่วประเทศนะครับ มีหลายคนที่บูชาหลวงพ่อสดไปเนี่ยก็มักจะพูดว่าบูชาแล้วรู้สึกว่าการงานก้าวหน้าขึ้น มีการเงินที่ดีกว่าเดิม มีรายได้มากขึ้น มีอะไรหลายๆอย่างเข้ามาเยอะกว่าเดิมนะครับ แม่ค้าบางคนเนี่ยจากที่บอกว่าค้าขายไม่ค่อยดีทำงานไม่ราบรื่น หลังจากที่ ได้บูชาหลวงพ่อสดไปเนี่ยก็ รู้สึกว่าชีวิตดีขึ้นทันตาหลายๆคนเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยหากใครสนใจจะเช่าบูชา ล็อกเก็ตหลวงพ่อสดรุ่นนี้เนี่ยก็สามารถติดต่อทางเรามาได้นะครับที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวย100ล้านนะครับทางเรามีแบ่งปันวัตถุมงคลในราคาที่ไม่แพงแล้วก็ไม่สูงเกินไปนะครับทุกท่านสามารถจับจองและเป็นเจ้าของวัตถุมงคลหลวงพ่อสดของเราได้นะครับก็ต่อไปเดี๋ยวจะมาส่องกล้องให้ดูนะครับว่าเหรียญนี้มีอะไรบ้างนะครับ ก็ตรงนี้นะจะเป็นกรอบนะครับก็เดี๋ยวส่องให้ดูตั้งแต่กรอบเลยนะครับ นี่ เห็นไหมครับ จะส่องให้ดูตั้งแต่กรอบเลยนะครับ และข้างในเนี่ยก็จะเป็นรูปที่มีความเก่ามากๆนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับความเก่าของรูปนี้ ค่อนข้างที่จะเก่านะครับ เรื่องพุทธคุณไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วครับหลวงพ่อสดเนี่ยเป็นต้นตำรับของหลายๆวิชานะครับ ในปัจจุบันนี้นะครับท่านเป็นพระที่เคร่งจริงๆปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจริงๆนะครับผมนับถือมากเพราะว่าท่านเป็นคนที่เก่งนะครับท่านเป็นพระที่เหนือกว่าปุถุชนธรรมดาไปแล้วนะครับคือความเก่าเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเพราะว่าเก่ามากๆแน่นอน เนี่ยครับมีร่องรอยเก่าๆก็อันนี้เป็นขอบนะครับ ต่อไปก็เป็นด้านหลังนะครับ ส่องให้เห็นถึงด้านหลังเลยนะครับ ก็คือมีกระจกกั้นอยู่นะครับเอาไปสามารถที่จะนำไปเลี่ยมใส่กรอบต่างๆได้อีกนะครับแล้วก็ห้อยบูชานะครับแถม น้ำหนักเนี่ยก็ไม่หนักนะครับผู้ชายหรือผู้หญิงก็สามารถที่จะบูชาได้นะครับเพราะว่าองค์นี้เนี่ยน้ำหนักก็ไม่สูงมากสักเท่าไหร่นักนะครับก็สามารถห้อยกันได้ทุกคนนะครับบูชากันได้ทุกคนเลยนะครับก็นี่นะครับเป็นอยู่ในกรอบเดิมๆนะครับเรื่องความเก่านี้ไม่ต้องพูดถึงเก่าจริงแน่นอนนะครับบอกไว้ก่อนว่าพระเก่าเนี่ยยิ่งเก่ายิ่งขลังนะครับแล้วถ้าหากว่าคุณได้สวดคาถาที่ผมให้ไปสัมมาอรหังเนี่ย สวดเรื่อยๆชีวิตดีแน่นอนนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลเนี่ยท่านก็จะมีพลังงาน ซ่อนไว้อยู่นะครับพลังงานเนี่ยก็ ถือเป็นอะไรที่ศักดิ์สิทธิ์มากๆ นี่ครับหลวงพ่อสดเก่าเดิมๆเลยนะครับ ก็ อันนี้เป็นหลวงพ่อสด ก็คือเก่ามากๆนะมีความเก่าแล้วก็ เดิมๆมากๆนะครับ อย่าลืมนะครับใครสนใจบูชาติดต่อได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านนะครับตอนนี้ก็มีวัตถุมงคลเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับอย่างรุ่นอันนี้นะครับจะเป็นรุ่นใหม่นะครับกำลังฮิตกำลังฮอตนะครับก็หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับนี่ หลวงพ่อรวยนะครับ อันนี้จากวัดเลยนะครับได้จากวัดนะครับเดี๋ยวแกะกันให้ดู อันนี้ก็มีวัตถุมงคลแนะนำนะครับหลวงพ่อรวยนี่ก็ถือว่าดีนะครับ อันนี้เป็นที่ระลึกหลวงพ่อรวยนะครับ97หลวงพ่อรวยเราก็มีให้เช่านะครับนี่ หรือเหรียญนี้นะครับหลวงพ่อรวยนะครับ ร้านเราก็มีเหมือนกันนะครับพระที่ตอนนี้นิยมเนี่ยเราก็มีนะครับคนอื่นมีทำไมเราจะมีไม่ได้จริงไหมครับหลวงพ่อรวยเราก็มีนะครับมีอีกเยอะนะครับวัตถุมงคลเนี่ยเรามีเยอะพอสมควรเลยนะครับ หลวงพ่อสดนี่ก็ยังอยู่นะครับใครสนใจติดต่อมาได้ตลอดติดต่อมาได้เสมอนะครับหรือใครอยากเน้นเรื่องโชคลาภเพียวๆก็แนะนำพระศิวลีได้นะครับพระศิวลีเนี่ยท่านก็เป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภแล้วก็การเงินการทองอยู่แล้วนะครับพระศิวลีก็ได้นะครับเรื่องโชคลาภเนี่ย ช่องเรามีแนะนำวัตถุมงคลมากมายนะครับวัตถุมงคลเรามีเยอะนะครับมีเยอะมากๆนะครับ หรือใครหาวัตถุมงคลที่ราคาไม่แพงเนี่ยก็สามารถติดต่อทางเราได้ที่ Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวยร้อยล้านสอบถามได้นะครับว่าควรเช่าบูชาวัตถุมงคลอะไรดีนะครับร้านเรายินดี ให้คำปรึกษานะครับสำหรับคนที่ต้องการจะเช่าบูชาวัตถุมงคลนะครับก็ บอกไปแล้วนะครับว่าร้านเราเนี่ยมีแบ่งปันวัตถุมงคลตลอดมีแบ่งปันวัตถุมงคลเสมอนะครับสำหรับรูปหลวงพ่อสดรูปนี้เนี่ยก็อยู่ใน กรอบนะครับจริงๆใส่กรอบอีกนิดหน่อยก็ห้อยได้แล้วนะครับถือว่ามีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับสำหรับรูปของท่านหลวงพ่อสดแห่งวัดปากน้ำนะครับมีหลายๆคนนับถือมากๆนะครับบอกไว้ก่อนว่ารูปนี้เนี่ยก็ศักดิ์สิทธิ์มากๆนะครับเดี๋ยวส่องกล้องให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง คือเก่าจริงแน่นอนครับรับประกันความเก่าเลยว่าเก่าจริง แน่นอนนะครับเก่ามากๆด้วย นะครับก็ใครสนใจนะครับ รูปหลวงพ่อสดวัดปากน้ำติดต่อมาได้ที่ทาง Facebook Fanpage นะครับวัตถุมงคลรวย100ล้านนะครับก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์ Facebook Fanpage กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ